โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อ มาพบมาพ้อกันกะอยู่บ้านน้องโบคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเพิ่นส่งปูนเรียบร้อยกะ ตอนนี้ทางไอ้สร้างเฮากะ ขึ้น โครงไม้เป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนกะทางสาวมุกดากะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าตอนนี้เฮือนน้องโบขึ้นโครงไม้ไปฮอดไสแล้วบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลากะ ไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้
อ๋อ อ๋อ
แขนเอ็มร้อยอีก
แล้วจะโจงเขา
ป้าสบายดีอีล่ะป้า มีหยังน่ะคือพาสมุนไปหลายแท้น่ะออกมาแม่
รอบเรียมรอบเรียมรอบแล้วบ่ เรียมรอบเอาเรียบใน
ออกมาแม่ลูกออกมาแม่
ว่าจะขึ้นไปตอกกันอยู่
อย่าออกมาออกมา สบายดีเด้อไอ้แก้ว
โดยสบายดี
โดยสบายดีนำกันเบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> ป้าไวแท้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้ว
เอาเขาเลยนะเอาเขารถ
มื้อนี้นี่บ่แม่นสิแล้วเลยไปจักนี่ไอ้แก้ว
โดยน่าจะเลย
ป้าโต
แล้วเลยบ่
เอาเจ้าดินเขาจะสมรถเห็นเจ้าจะเทพื้นไว้
<laughs> ฮะให้น้องโบฟังอ้ายเพิ่นบอกนะ
นี่
ได้ว่าจะมาเอาดินเขา
มื้อแลงนี่ยังบ่ได้นอน ทีแรกว่าไอ้พ่อว่าเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วแล้วว่าบ่เอาข้าวเต็มผู้พ่อเว้าหั้นนะ
บ่ได้
แต่เวลาเขาจะบอกว่าข้าวเต็มเขา
บ่ได้
มันบ่เต็มเทพื้นบ่งามแน่เนาะปรับหน้าดินบ่
สิได้เต็มนำเด้
โอ้ว่า
ได้ได้
เทได้เจ้าเทบ่เต็ม
เฮือนเจ้าเองได้อีหล่าเอ้ย
บ่เต็มดิน
<laughs> คันเฮ็ดแนวใดนะให้อ้ายสร้างเฮ็ดแนวใดก็ได้เบิดได้
เจ้า เจ้าหมักอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้
<laughs> อ้ายบ่มีปัญหาบ่
แต่ว่ามันเป็นน้องสะอะไรอย่างไรคอยบ้า
ให้บ่สร้างเทเอา คนเขาเองบ่ได้บ่
เออ
<laughs> แหน่รับงานจ็อบเด้
<laughs>
เอาเลยนะ
สิจ้างดอกตำบักหุ่ง
โน
ดีแล้วบอกเอาเขา
เออ
เอ้ย
เหมือนมาเขาจะเช่า จะค่อยขึ้นโค้งแล้วผมเผื่อได้ เพิ่นเอาเหล็กมาเทพื้นเลย
เออ
บ่แท้
ใส่ไม่เป็น
แต่
เป็นกับพาได้
มื้อนี้ก็คือบ่เอาล้อมาสุกใส่รถมื้อนี้บุญบ้านบ้านรถไปยัง
ว้ายบุคคลชิบล้อดอก
เออ
เศร้า
รถ
อีหลีได้อีหล่าเอ้ย บืนมานี่เอ้ยซื้อเล็กมาผัดจวดได้นี่
รถ10 ล้อบุคคล10 ล้อดอก
<laughs>
มื้ออื่นคือเดียว
เออ
เพราะว่าเบิดมื้อมื้อนั้นยังแล้ว
เออ ฮ้อนได้มื้ออื่นมันแดดแน่นอนแก้วอันนี้มันฝนตกแล้วมันค่ำใครแน่เฮ็ดกับไอ้สร้างไป
โดย
บ่เป็นหยัง
แล้วพอดีฝนตกให้มันเอาเข้าแล้ว มาน้ำไว้พอดีเลย
<laughs>
เห็นแม่นว่าเฮาอยากเอาทรายอันนี้เข้าก็ได้อยู่แต่ว่ามันเบือง
เปลืองเปลืองบ่ไหวบ่ไหว
แฮงบ่ไหวดอก
ทรายนี่โอ้รถเป็นล้าน
ใส่หยังหลาย
<laughs> สิมาขนปรับหน้าดินเฮือนบ่ได้ เนาะสิปรับหน้าดินนั้นที่ว่าอัน เทพื้นน่ะเล็กน้อยนี่ มีแต่มื้ออื่นก็ออกกล้ามหาเลยอุปกรณ์เสียมส่วนเสียมจก
โดย
น้องนุ่งน่ะเอิ้นมาน้องนุ่งน่ะ
ร้อยเนาะ
<laughs> เออ <coughs> เอิ้นมาน้องนุ่งน่ะก็ได้
โดย
<laughs> เกียมพากันเกียมแต่เช้าเลยเพราะว่าคือตอนนี้ก็ปูนมาแล้วเนาะก็ทางอ้ายเพิ่นก็สิเทพื้นหลังน้อยไว้เลยแล้วว่าอ้าย
โดย
ห้องน้อยไว้เลยเนาะ
เห็นเฮานานเฮ็ดก็มันแข็งเด้เพราะว่าปูนยามนี่
โอ้ยแนวมันแล้วว่ะแม่นแม่นแม่น
เอามาต้องเฮ็ดไว เอามายามใดเฮ็ดยามนั้นแล้ว
ต้องจวดจ้าดเนาะ
มันจังบ่เผื่อว่ายัดปูนแข็งอยู่แหละ
ของใหญ่นี่สามมุงแล้วกะเทบ่
มุงแล้วก็เท มันจะมุงได้มื้อนี้ แต่ที่มาฮอด
<laughs> อันเด้เกียมมุง เบิ่งเบิ่ง
เตรียมแล้วเตรียมแล้วอยู่
อ่ะนิบมาให้อีหลาก่อน
เดี๋ยวมื้อนี้ก็เหมือนมุง
จวดจ้าดนะมื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นโค้งแล้วแล้วอีหลาเอ้ยเนี่ยเบิ่งแน่
ปูน
ไวซับ อ่า
เป็นล่ะนี่
โอ้ไวดีเนาะทางอ้ายสร้างเพิ่นเฮ็ดทุกคนเลยเนาะ อีหลามาพี่ดูค่ะ ว่าสิถามเจ้าเรื่องหนึ่งอ่ะถามในคลิปเลยซะเนาะ
โดย
บางเทื่อได้ในคำตอบในคลิปเลยเพราะว่าตอนเฮานั้นเฮาก็ยังออกในคลิปเนาะ คืออัน เรื่องใบโฉนดเท่านั้นได้เรื่องใบโฉนดเฮาใบที่ดินเฮานะ
อัน
ได้ข่าวๆมาอยู่บ่
ลุงเพิ่นแจ้งข่าวมื้อนี้ว่าเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้
อืม
เพราะว่าดินนี่น่ะเป็นดินรวมบ้านคันสมมุติว่าเฮ็ดใบใต้ดินบ้านหรือว่าใบขอบทองเนาะหรือว่าโฉนดบ้าน แล้วเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่านะ
อืม
ทาง รัฐเพิ่นเว้าคันว่าเราสิเฮ็ดแล้วมันสิคือแบบว่าทางในบ้านน่ะลักขายดินรวมบ่มันสิผิดกฎของเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วคืออยู่ไปก็บ่มีปัญหาหยังเกิดขึ้นบ่มีพยานไผสิ่งดอกเพิ่นว่านะคืออยู่ได้เลยคือว่าแบบว่าดินนี่ก็มอบให้แล้วคือเรามีใบซื้อขาย
อืม
แล้วก็แม่นได้เรามีตัวนั้นประกันอยู่
อืม อืมแต่คือ ตอนนี้ค่ะคือเฮ็ดบ่ได้แต่บ่ฮอดอนาคตเลยบ่อนาคตก็เฮ็ดบ่ได้บ่
โดย ฮอดอนาคตเลย
ฮอดอนาคตเลยเนาะ
เฮ็ดบ่ได้
อันนี้ค่ะเป็น ดินของดินรวมหมู่บ้านบ่
โดย
อื
เลาว่าเพราะว่า
ม
เรือนหลายๆเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะแบบว่าก็บ่ได้มีผู้เฮ็ดใบตาดินเพิ่นว่านะก็อยู่ได้เลยเพราะว่าคันสิเฮ็ดก็
อืม มีแต่ใบซื้อขายบ่แต่ละคนก็
มีแต่ใบซื้อขายเฮ็ด
โอ
แนมเก็บ้ตัวนั้นไว้ดี
อืมได้อีหล่าได้เก็บไว้ดีบ่แม่นขาดไปแล้วจ๊ะ
ๆยัง
หนูกัดไว้แล้วจ้ะคันว่าเก็บไว้ดีๆไปอัดแข็งไว้โลดเด้อ
โดย
อาไปอัดแข็งไว้เลยเนาะเพื่อความปลอดภัยของใบอันนี้เดะเพราะว่ามันยากเดะ
โดย
คันมันเหี่ยมาเนาะมันเสียมามันขาดมานี่บ่ได้เดะ
โดย โดย
ช่วงนี้แฮ่งยามฝนซ้ำเก็บไว้ดีๆเด้อ
โดย
อาก็คือทาง แขวงบ่เพิ่นแจ้งมาว่าอั่น
โดย
บ่ให้เฮ็ดใบตาดินขอบทองหั้นหรือว่าในบ้าน
ทางแขวงเพิ่นแจ้งลงมาหาในบ้านที่เฮ็ดบ่ได้
อืมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮ็ดใบตาดินคือทำนองว่าสิตีเป็นว่าทางในบ้านนี่ลักขายดิน
โดย
โอ้ ก็เลย ไปต่อบ่ได้
บ่ได้
โอ้ อะก็บ่เป็นหยังเนาะ
<laughs> โดย
ก็ถือว่าคลิปนี้ก็ มาแจ้งนำกันเลยซะเนาะเพราะว่าคือทางเอื้อยก็ว่าสิถามโตอยู่
โดย
เพราะว่ามื้อนั้นก็คือถามแล้วก็เห็นโตว่าอันอิหยังเพิ่นมาอิหยังเอาใบสำมะโนครัวให้เพิ่นเบิ่งเนาะก็ยัง
โดย
บ่คุ้นเรื่องเรือนก็บ่ได้ถามต่อเลยก็พอดีเลยก็มาชี้แจงในคลิปนี้เลยเนาะ
โดย
ก็คือ ใบตาดินหรือว่าโฉนดที่ดินเนาะคันคือพี่น้องฝั่งไทยเราเอิ้นก็ สิเอิ้นว่าโฉนดที่ดิน บ้านสาวมุกดาก็สิเอิ้นใบตาดินเนาะ ก็ทางน้องโบเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นดินรวมดินรัฐ เจ้า
ดิน
ของหมู่บ้านเนาะ
โดย
ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าเนาะถ้าว่าเฮ็ดไปนี่ก็เพิ่นก็สิทำนองว่า
นายบ้าน
ทางนายบ้านนี่
ลักขายดิน
ลักขายดินเนาะ
โดย
ก็เลยบ่มีใบตาดิน
โดยบ่มีเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดก็บ่ได้ เว้าถึงอนาคตก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ่ได้
อา
คือเรามีใบซื้อขายแล้วก็แล้ว เพราะว่าแนวใดเพิ่นก็มอบให้แล้วเพิ่นขายให้แล้วเป็นดินเราแล้วบ่มีหยังเสียหายเพิ่นว่านะ
อืม อืม
คือเราอยู่
แล้ว ที่คนออกมาซื้อในนี่ฮอดบ่10หลังคาเรือนนี่ล่ะ
ก็ กว่าแล้ว
กลัวแม่นบ่
โดยเพราะว่ามันยาวลงจนฮอดพู้
อืม
แต่ว่า
ก็กลัวก็คือสิหลายหลังคาเรือนอยู่เนาะคันมีปัญหาหยังมามันก็
โดย
คือสิบ่มีดอกว่าเนาะคันคือมีก็คือรับมือบ่ไหวดอกเพราะว่าตั้งหลายหลังคาเรือนเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่ามาชี้แจงส่ำนี้เนาะก็ถือว่าคันคือว่าเพิ่น ประกันให้มาส่ำนี้ก็ อนาคตภายภาคหน้าก็น่าจะบ่มีหยังน่าเป็นห่วงเนาะก็
โดย
คิดมาส่ำหนึ่งก็แม่นความเพิ่นอยู่เพราะว่าเป็นดินรัฐดินรัฐดินรวมเนาะเพราะว่าดินส่วนนี้คือเพิ่นให้เอามาช่วยผู้ที่ตกทุกข์ไร้ยากแล้วว่าอีหล่ะ
โดย
และเฉพาะคนที่แบบว่ามีอยู่มีกินนี่เดะมาซื้อเดะ
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ขายให้ซ้ำเพิ่นบ่ให้มีแต่ให้แต่ผู้บ่มีบ่อนอยู่อาศัยให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้บ่มี ทางหาคือคนที่เพิ่นคือมีอยู่แล้วดินมีดอนตอนหญ้านาพ่อแม่น่ะคือ เพิ่นบ่ให้สิมาอยากซื้อราคาเป็นล้านบาทแสนบาท500,000 บาทเพิ่นก็บ่ขายเดะ
อ
เพิ่นว่าให้เท่าแต่คนทุกข์
ืม
คนบ่มีคนอยู่อาศัยโดย
ให้แต่คนทุกข์เนาะ โอ้ โดยแบบซี้ก็ดีคือกันเนาะเพราะว่า เวลาคนที่ว่าบ่มีหรือว่าตกทุกข์ให้ยากก็พอได้แบบว่าลืมตาอ้าปากมีที่ดินที่ดอนเนาะหาเงินซื้อดินดินในราคานี้ก็
โดย
แต่ละเพิ่นสิแทกส่ำเดียวกันเบิดบ่ล่ะ20คูณ30เบิดเลยบ่
20 คูณ35
35
โดย
โอ้คือในราคาเดียวกันเบิดเลยบ่
ราคาเดียว
โอ้คือในราคา4,000 บาทเนาะ
โดย
ก็เฮ็ดแบบซี้ก็ดีคือกันทุกคนเลยเนาะ แต่ก็คันคือว่าเพิ่นเว้ามามื้อนี้ก็บ่เป็น บ่ตาน่าเป็นห่วงปานใดเนาะ
โดย
จั่งใดก็มีแต่ว่า <laughs> เข้าใจในคลิปนี้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าที่แรกก็ว่าสิถามเรื่องรายละเอียดซื่อๆเนาะ
โดย โดย
แต่พอทีนี้ก็ได้เจอคำตอบ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็พอดีทางสาวมุกดาก็สิมาแจ้งในคลิปนี้เลยเพราะว่าคือทางเราก็ พอได้ยินแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย ก็มีแต่ว่ามาแจ้งในคลิปนี้
โดย
ก็คือคำตอบในคลิปนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดนี้ มาเข้าเรื่องเรือนต่อบัดนี้แต่ก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงละไว้ล่ะเนาะ
บ่มีหยังเพิ่นบอกว่าบ่มีหยัง
เพิ่นบ่ให้ห่วงเราก็บ่ห่วงซะเนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ทุกคนเนาะเพราะเป็นดินรวมของหมู่บ้านเนาะ
โดย โดย
ก็เลยเฮ็ดใบตาดินคันคือปกติหาคันเป็นดิน ประชาชนธรรมดาว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ถ้าว่าซื้อนี่เราจะมีทั้งใบซื้อขายแล้วก็ใบตาดินเลยเนาะแล้วก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดในมื้อนั้นเลย
แม่น โดย
แต่นี่ก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าเป็นดินรวมของหมู่บ้าน
โดย
อืม
เพียงจึ๊ด
โอ้ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแจ้งเรื่องใบตาดินไปนำแล้วก็อัปเดต เพื่อนน้องโบไปนำเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงของใหญ่
เย้ วันจันทร์ก็ได้มุงแล้วโอ้ยดีใจ
วันจันทร์บ่
<laughs>
แล้วทั้งอ้ายแก้วทั้งอ้ายเพิ่นว่าสิเอาอันพวกอันนั้นมามื้อใดซะอุปกรณ์น่ะ
ตัวใด
พวกสังกะสี
น่าจะมามื้อนี้
โอ้มามื้อนี้เลยบ่ป๊าดเฮ็ดจวดจ้าดแท้เฮือนน้องโบมาแบบตั้งหลักตั้งฐานบ่ทันได้เดะนี่
ยุคนี้ยุค 5G
<laughs> 5G อ๋อ
5G
โพดโพเนาะ 5G
โดย
ก็มีแต่ว่ามื้ออื่นเกียมแต่เช้าเนาะ ให้ได้พร้อมบ่
เย่ พร้อม
คนดินนะ
สู้ๆฮะ
<laughs> เกียมคนดิน <laughs> เกียมคนดิน
สู้ๆ
เออ รู้สึกว่าแบบบ่มีทางคอเนาะ
เลยสู้ๆ
ป้ามียังส่งคือสู่ชีวิตแท้
โอ้ย
<laughs>
ชีพเพิ่นไหล เอาเข็มขัดหนีบไว้
คือสู่ชีวิตแท้โอ้ จักเฮ็ดเป็นตาย้านแท้ล่ะฮึ
เอาเข็มขัดหนีบไว้
คิดว่าล็อกไว้แบบบ่ให้มันใช้งานเลยนะ <laughs> คิดว่าเข็มขัดเกาไว้แล้วบ่ให้ใช้งานเลยเนาะ
ไม่ใช้งานเลย
ตายเอาเบิ่งเดี๋ยวตัดภาพมาทางนี้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะพามาเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแล้วทุกคนเอ้ยเนาะเวลาเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมมาก็คือมืดฟ้ามืดฝนมาแบบ กะทันหันเลยนี่โอ้ตาย ป้า ไอ้แก้วนอนพี่เลยบ่มื้อแลงน่ะ ป้านอนพี่เลยบ่ ป้าใกล้เกียมแล้วบ่ใช้บ่นอนน่ะ
ท่อมน้อย
<laughs> กระท่อมทำใจนั่นกระท่อมทำใจ
เรามัน
<laughs>
มื้ออื่นสมมุติว่าบ่เตียงเอาสักสีมามื้อนี้มื้อนี้ก็ย้ายเข้ามานี่เลย
โอ้กัดเทมุงแล้วก็อยู่นี่เลยเนาะ อ่ะ มาให้เบิ่งทางนี้เนาะ
หาฝั่ง
<laughs>
บ่กูนา10โล ได้บ่น้องโบ กูนา10โลได้
สลองขึ้นแล้วบ่นั่นน่ะ สลองขึ้นแล้วกับปูหน้า10โต
กูนา10โล
โอ้ย
10 โล
10 โลวะ
กลับแล้วมันไม่ได้ฮอด10โลค่ะ
ว่าเจ้าสิตายยังหากระปูนาตัวเองได้10
บ่ไอ้แก้วต้องว่าว่ากระปูแดงมันหายาก <laughs> ต้องเอากระปูแดงมันจังหายาก <laughs> หยอกๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอเคแล้ว ปูนาคือบ่ได้10 โลก็ยากหลาย
<laughs>
ไปหาใช้ก็เพื่อจะได้10โล พอแล้วพาชื่อวัว
หายากพอแล้วได้เนาะ เออ นี่ก็เป็นเหล็กสั่งมา อีหล่าอย่าลืมเด้อบัตรคำนั้นแล้วโจมอันขึ้นมาไว้เทิงพุ่นเด้อเหล็กอ่ะ
นะดึงไม่แพ้นี่นะไม่ขาวนี่ ไม่ขึ้นนานโอ้ยแต่จะง้อย นะทุกสิ่งเลย
<laughs>
มาเลี้ยวเข้ามาที่ยัวกับว่างกันแล้ว
อืม ก็มาเฮ็ดรวดเร็วแท้ล่ะเนาะ
เอาไว้ทันใจ
<laughs>
ที่ยัวยัวไปแล้วสั่งจำสีมาแหละ
โอ้มามื้อนี้บ่ไอ้แก้ว
มาแล้วจะเข้ามาแล้ว
โอ้
ฮะ
รวดเร็วรวดเร็วจวดจวดจวด
เอาเคยเอาเครื่องมาเลยกูไปมุง
<laughs>
มุงได้แล้วตัดหางชีว่ากับมุงแล้ว
เออ
แต่พ้นบุตก
มื้ออื่นพุ่นละวะ มื้อแลงบ่
เดี๋ยวก็ว่าแล้ว
ป้าสิตีต่ำต่ำโคมไผโคมมันเลยบ่
โอ้ลืมน็อตเลย
นั่นเด้
ลืมใส่น็อตเลยยันเราไหลออกมาดอกน็อ
<laughs>
ตสไลด์มันพวกห้านเขาไหลอะไรฮะ
อืม
ห้านเขาไหลอยู่แล้วเราหาได้ซื้อเพิ่ม
สังกะสีกำลังสิเข้ามามื้อนี้เนาะทางไอ้เตียงเพิ่นกำลังสิเอาเข้ามาทุกคนเลย
นี่ ตาที่ ซื้อเพิ่มเขาไหลไปจะ
ก็พอดีเลยทางไอ้สร้างก็สิมามุงทางหน้าก่อนพอได้ลบผล
อย่า
อย่าว่านั่นนะอยากตกว่ะ
ดึงไป
โอ้
จากที่ไล่เรามาใส่เนื้อแล้วพี่มันตกตัวแล้ว
สียัวคือทางไม้ขังมันนี่วะโอ้
หน่อยไม่เลย
เอ้าบ่เห็นได้นางบ่เห็นได้นี่
โอ้เจอก็ได้หมดเป็นหยัง
<laughs> หามาเลย
หมดแล้ว หมดกันใช่แล้ว
<laughs> บ่เห็นเสื้อทุกคนเลยย่างหมุนเข้าไปอย่างเดียวโอ๊ยตายซะตาบ่ได้เบิ่งหยังเลยอันนี้เนาะโอ้ย
กินไหลแท่งซีให้เพิ่นเลยหนึ่งเที่ยเพราะว่าเฮา
<laughs>
ถ้าเฮาจะเร่งงานนะเพิ่นก็เลยถ่าอยู่โรงงานสังสี
อ
เลยจะเป็นได้หนึ่งเชือก
ื มวันนี้เพิ่นก็เลยสิเอามามื้อนี้เลยบ่แก้ว
เลย เอามามื้อนี้เลยจะให้เพิ่นเข้ามา
ป๊าตอนนี้ก็2 โมงแล้ว2 โมงสิเข้า3 โมงเนาะ
เอาถ้าไว้มันจวดอยู่แล้ว
เออ
สายจวด บ่เตียงสายจวด
เออสายจวด <laughs> สายจวดเนาะเสื้ออยู่ว่าสายจวด
บ่เตียงมันสายจวดอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นก็มีหลายเวียกหลายงานน่ะนะ
อา แม่นๆเนาะ
เพิ่นมาสั่งกูบุบมาเลยเครื่อง
<laughs> ฟุบฟับมาเลยเนาะ
ไว้ ซาอ้ายเห็นนำกับบ่เตียงนี่ไว้เครื่องมือเครื่องอุปกรณ์
อืมแม่น อย่าว่าแต่อ้ายเตียงไวอ้ายก็ไวคือกันเนาะ
เลย
<laughs> บ่น้อยหน้ากันเลยเดะนี่
ไวจวด สายจวด
ก็สิเอิ้นใส่ว่าสร้างทีมงาน 5G ก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเด้
เลย
อา บาดนี้ก็ถือว่าไวดีเด้ทุกคนเด้อพู้ ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วยังเหลือแต่ไม้กาด
เลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าไม้สิยัวบ่อ้าย
ชินัว
อืมบัดนี้ยังแต่ทางหลังเนาะ
เลย
อืม
อันบางเทื่อใส่ชินัวแล้วเขามาเล่งตัดหางชินัวผมจะมุงตอนแรกเลยก็ได้ตอน
ป๊าว่าดอกไอ้แก้ว
มาเพราะว่า บ่อยากไปชนกระต๊อบก็มุงแล้วก็นอนอยู่นี่เลย
ป๊าสิมานอนนี่ได้บ่สินอนได้น้ำคืออ่างแท้ไสแก้ว
เลย บ่แล้วเอาเตียงมุงแล้วมันก็บ่อ้างแล้ว
เอาเตียง เออบ่มันคือนั่นแท้นะ
มุงแล้วน้ำบ่มีแล้ว
<laughs> อย่ามันสิถล่มลงมาก่อนเดี๋ยวว่าดังเจ้า
บ่ตกดอกบ่น่าตก
นางสิบ่เผาอ้ายจนฮอด7โมงแลงพุ่นบ่ <laughs> เอาอัปเดตให้เบิ่งตลอดเด้
<laughs> โดย บ่เป็นหยังเทื่อกับมื้ออื่นมื้ออื่นก็มุกก็ได้ เว้าซื่อดอก
ก็บ่เป็นหยังดอกนางก็เว้าหยอกซื่อๆเนาะก็อัปเดตมื้อใหม่ก็ได้ ก็คือตอนนี้ก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฮู้นำกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคือตอนนี้ก็ได้สิประมาณนี้แล้วนี่
เป๊ะเลยวะ
ไวเด้นี่ยอมรับว่าไวแฮง
ตรง ปงไปเลยเดี๋ยวปงเลยเดี๋ยวปงเห็นไหม
มันยังนั่นได้เพิ่มได้เทิงได้ เออ
หัวตรงใช่ไหมเห็นบ่ไหม
คีน คีนเออ
เออ จิกหอรถ
นั่นแหละ
ขึ้น
หน่วยเจ้าเนี่ย
ไป บ่เชื่อนะ
จิกเลย
ผมบ่เชื่อนะ
เชื่อว่าเชื่อแล้ว
จับเด้อ
<laughs>
จับ
จับหน่อยเด้อไอ้สร้างเอ้ย
ดีเด้อ
จิกเอาก็ได้ตัวนี้ เอาใส่ตัวนี้
ดีดีนิ่ง เอ้ยจับอ่ะ อยู่นี่ฉันว่าไปเล่นลงหัว
เออยังโน
จักจักไปทาง
อยากไปงอยไม้หลายชิ้นดิ
ได้ไหม ถึงทั้งเอง
เออได้หลัง
ถึงทั้งเอง
ฮะ
ถึงทั้งเอง ฮะเขาส่งไปทางคอกขึ้นดิแล้วหนึ่งมันเรารับสองเซนโอ้ยตัว ฮอดดอกสองเซน
กำลังสิต่อมาทางหลังบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะไป
นี่คือทางหน้า
เป็นไง ตบมาเนี่ย
โอ้ยเราเขาเนี่ยย้ายเส้นมาเลย
มาทางนี้กับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะรวดเร็วทันใจอีหลี
ตี อยู่นิ่งๆ
อ่ะ แจ้ง
อยู่นิ่ง ต่อก่อนเดี๋ยว
จวดใส่ได้เลยมึง ว่าได้ใส่ได้อยู่หรอก
ใส่มื้อนี้ได้บ่ไอ้แก้ว
ว่าได้ก็จะได้ใส่ดอกเรามาใส่ได้แล้วแหละ
โอ้
เพราะว่ามื้อนั้นเราก็ยันเตรียมเครื่องขึ้นเหนือเด้
โดย
ทีมงานเขาจะขึ้นเหนือนี่
โอ้ทางอ้ายเพิ่นเนาะก็มีแต่ว่า
เห็น เห็นบอกจันนั้น อันเว้านี่คือ
แม่นคือว่าวันที่28เนาะ
เลย
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สายมื้อนี้ไอ้แก้ว
26
26 27 28
27 27เขาเตรียมเครื่อง
28ก็ขึ้นแล้วเนาะ
27ก็ขึ้น
ใส่หลายมื้อนี้ก็พอดีเลยเวลาอ้ายอยู่นี่ก็สิได้สะดวกสบายเนาะ ใส่น้ำใส่ในก็
เทพื้นว่า
อา
เทพื้นก็อ้อมเทพื้นนี่แหละ
เทพื้น คือแบบอย่าเฮ็ดจวดจ้านเนาะ
ว่าโยกมันเป็นโยกมันก็ไว้แล้ว
เออบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เทพื้น
บ่ไหว ข้างเรื่องไปอยู่ดอกเนาะผู้ใดยั่วก็ได้
อยู่ หา
โอ้อยู่ในกล่องแห้งเนาะ
มันใส่น้ำหลายได้เนาะตั้งเท่าใดก็พุย
ได้อยู่ได้อยู่
พอดีน้องโบ น้ำหนักลดพอดีเป็น10เพื่อเฮือนแล้ว อันน่ะ ไอ้แก้วสิเทพื้นมื้อใดหั้นอ้าย
เออมื้อนี้มันมีแนะนำ
มื้ออื่น อืมก็พอดีว่าทางอันน่ะ
ดินเขาเต็มเลยก็หมื่นเท
อ๋อก็พอดีเลยค่ะพอดีว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมาว่าคือ อ้ายสิสะดวกบ่คืออั่นจะเอาเหล็กปูเลยพื้นมันน่ะ
ได้สะดวกอยู่
ได้อยู่เนาะ
ซื้อเหล็กเป็นก้อนเหล็ก
เอาเป็นก่อบ่
โดย เหล็กเมตรดอกชื่อมัน
เหล็กเมตร
โดย
อื
ภาษาไทยเขาเอิ้นเหล็กเมตรซุเฮาเลย
ม มีแต่เหล็กเมตรหั้นบ่อ้าย
โดยซุเฮาเลยเอิ้นเหล็ก ตะข่ายเทพื้น
<laughs> แต่ค่ะเทพื้นแต่อยู่พุ่นเพิ่นเอิ้น
<laughs> ตะข่ายเทพื้น
เหล็กเมตรเนาะ
โดย
ก็พอดีเลยทางนางเข้ามามื้ออื่นนางก็สิได้ซื้อมาให้อ้ายเลยเนาะ
โดย
ก็พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมาหว่างหนึ่งนี่ว่า
โดย
เพราะว่า เอาเว้าเรื่องปูนเนาะว่าสิเทพื้นก็พอดีทาง
โดย ก็
ผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออคันสิได้เทแล้วก็คือให้ใส่เหล็กปูพื้นนำเพราะว่าย้านอนาคต
ก็ดีอยู่
ย้านแบบดินมันแบบมันบ่แจะแล้วมันอันนั้นหั้นน่ะอ้ายแก้ว
เพิ่น โดย เพิ่นก็เทคานมีแต่เทอ้อมๆซื่อๆนะ
อืม
เอาน็อตนะ น็อตเอามันยังรับประกันมันยังรับประกันกันหัว
ขึ้นได้แล้วไหม
แต่ปูนบ่ไหวดอกเลิก
นั่งไปก่อนไหม เออ
เออ
เปรียบกายใช่ไหม
<laughs> ระวังเด้อ
เออ
ไป
เออ
อาโต
โดย
นี่
ปรับดันขึ้นมาดันขึ้นได้นี่นะ
เจ้าเอาไม้หันตัวนั้นน่ะมาชอดข้าพี่เลย
ได้ขึ้น
ให้แล้วย่างมาอะไรให้มันก้อยมีนะก้อย
เอาขึ้นเลย ก็งามอยู่พอเบิ่งแล้วก็เก่าๆอยู่
เบิ่งข้าวเลยเนาะ แต่ที่โดดขึ้นโดดลง จะมากาด
<laughs>
ใน ประกาศลุมหันกาดมาพี่ กายมาแบบนี้จังหวะท่านี้ แล้วกายมาแบบนั้นแหละแล้วย่างมาแล้วยืนให้คอย นี่ก็พูด แบบนี้
โอ้ลำบากเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
โหน
ยังหนุ่มอยู่
<laughs>
อ้าวบาน
สู่ชีวิตแต่เนาะแต่ละคนน่ะก็ได้
เอ้า
อืม
โอ้ยตีกูปีนลงเนาะ
<laughs> อ่ะโอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวมุกดาก็ สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ฟ้าดังแฮงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้สาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี
เออช่วยตัวเอง